สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bank สาย Chill กันอีกครั้งนึงนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในงาน Guardian of the Forest Exotic Pet นะครับ ซึ่งงานนี้นะครับจัดอยู่ที่ Victoria Garden Phetkasem หกสิบเก้า นั่นเองนะครับ โดยในงานนี้นะครับมีถึงวันที่ สอง กรกฎาคมนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบโมงถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น.นั่นเองนะครับ หรือว่า สามทุ่มครึ่งเองนะครับ โดยในงานนี้นะครับก็จะมีกับพวกการนำเอาพวก สัตว์ แปลกๆนะครับ มาโชว์แล้วก็มีขายในงานนี้กันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับ ว่าในงานนี้จะมีอะไรให้เรามารับชมกันบ้างก็ ติดตามกันได้เลยนะครับ พอเข้ามานะครับ จุดแรกที่ผมเห็นเลยนี่ก็คือ อันนี้จะเป็น ลูกเต่าชูคาต้านะครับ ขายตัวละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะฮะ เป็นตัวเล็กๆนะครับ นี่นะ นี่ครับอันนี้เป็นลูกเต่านะครับ แล้วก็ข้างๆกันนะครับกรงใหญ่ๆอันนี้ก็จะเป็น อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวอีกัวน่านะครับ ตัวนี้อยู่ในกรงเลยนะ ตัวใหญ่แต่อยู่กรงเล็กจัง นี่นะ ผมไม่แน่ใจว่านี่มันพันธุ์อะไรนะครับ เพราะว่าอีกัวน่าเนี่ยมีหลายสายพันธุ์นะครับ มีถ้าเป็น normal ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ สีแดงก็จะเป็น red นะฮะ red อีกัวน่านะครับ แล้วก็เอามาโชว์ด้วยนะครับ อันนี้เป็นอีกัวน่านะครับ ตัวใหญ่อยู่นะ นี่เทียบฝ่ามือ ฝ่ามือหนึ่งก็ประมาณตัวได้นะ ตัวนี้ก็นอนหลับแล้วนะครับ นี่นะนอนหลับไปแล้ว ปากเป็นอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ไอผมบอกก่อนนะว่านี่ไม่ใช่ไม่ใช่หุ่นนะไม่ใช่ตุ๊กตานะเป็นตัวแบบ ตัวมีชีวิตนะเป็นเป็นนะดูดิเนี่ยงับงาบไปเนี่ยนะ ข้างล่างก็จะเป็นตัวลูกอีกัวน่านะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาขายหรือเปล่านะแต่เหมือนจะขายมั้งเนี่ยนะผมเห็นราคาตรงนั้นอะ สามร้อยกับหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าขายป่ะนะแต่ถ้ายังไงถ้าสนใจยังไงก็มาสอบถามกันแล้วกันนะครับ นี่ข้างล่างนี่ก็มีนะ ตัวไซส์กำลังเลี้ยงเลยนะเนี่ย มีข้างล่างมีอยู่ทั้งหมดอ่ามีห้าตัวนะครับ ห้าตัวนะหกตัวหกตัว นี่ด้วยอีกตัวหนึ่ง ใกล้ๆกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น ลูกหมูนะ นี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาขายหรือเปล่านะครับแต่ว่ามีเขามีเป็นจุดป้อนนมหมูด้วยนะ มีเป็นไซส์เล็กนะครับแล้วก็มีตัวไซส์โตนะทุกคน ใกล้ๆกันอันนี้เป็นแพะ แต่ก็อาจจะค่อนข้างง่วงหน่อยนะครับเพราะผมมานี่ก็มืดแล้วนะ กลับแล้วนะเนี่ย อันนี้เป็นเป็นอะไรเอ่ยเดี๋ยวขอดูก่อน อันนี้เป็นหนูแกตบี้นะครับ
เว้ยมันวิ่งมาหาเลย โอ้โห
จะเป็นจุดที่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะป้อนอาหารก็สามารถป้อนได้นะครับโดยที่ว่าทำการซื้ออาหารตรงนู้นนะครับ ซื้อมันจะมีการแยกนะครับว่า แต่ละตัวใช้อะไรป้อนนะครับก็ต้องมาดูกันนะมีทั้งนมทั้งผักนะครับ มีหลายอย่างเลยนะอะไรลองดูลองดู นี่นะ มันจะมีพวกแครอทนะครับ ต้นหญ้านะ นี่อันนี้เป็นนมนะ แล้วก็มีเป็นไหผมรู้ว่าไอ้ไหนั่นคืออะไรนะ มีเป็นตักด้วย ตรงนี้เป็นกระต่ายนะครับกระต่ายอะไรเอ่ย เป็นกระต่ายเฉยๆนะนี่ตัวนี้ยืนด้วยพอดีเลย ยืนงี้ผมเดาว่าน่าจะมาขออาหารนะครับ มีหลากหลายสีเลยนะมีทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่นะครับนู่น มีหลายตัวเลยนะ อันนี้ก็เป็น เต่า ชูก้า นะครับเดี๋ยวนะเต่าแหละ เต่าชูคาต้านะครับ น่าจะเป็นคล้ายกับเต่าอยู่ข้างหน้าที่เขาขายนะแต่นี้เป็นตัวไซส์ยักษ์นะครับตัวใหญ่เลยนะ อืมไอตัวใหญ่หลับซะแล้ว นิ่งเลยนะครับ แต่ตัวใหญ่อยู่นะ ตอนนี้เป็นไก่แหละคิดว่านะ ไก่เลยใช่ไหมโอ้โหคอพับเลยดู มาตอนกลางคืนก็ จะเห็นสัตว์หลับเป็นส่วนมากนะ นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นไก่เหมือนกันนะฮะ ไก่อะไรเอ่ย สุดหล่อหาไม่ได้เออ ไม่นอนดีกันแล้วเราอะ มันมีสามตัวนะมีการร้องตอบกลับด้วยนะครับ นี่ นะ มีอยู่สามตัวผมไม่แน่ใจว่านี่ไก่อะไรนะครับใครรู้ก็สามารถบอกกันได้นะ นี่ อันนี้ก็เต่าเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเต่าพันธุ์เนี่ยนะ เต่า อัน อันคลาเดี๋ยวนะอะไร เต่าอันคลา อากาบรานะครับ ลายจะต่างจากตรงเมื่อกี้นะฮะ นี่ลายจะต่างกันนะครับ อันนี้เป็นไก่นะฮะ น่าจะไก่แบบอันตรงนู้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ พันธุ์อะไรนะ ปลาอยู่ฝั่งไปดูก่อนว่าอะไรเอ่ยไก่พันธุ์อะไรเอ่ย อันนี้เป็นไก่ ปลามานะ ตัวใหญ่ ขนพองเลยนะ ตอนนี้ยังไม่นอนนะครับตัวเมื่อกี้นั้นก็ นอนฟังแล้วนะ อันนี้เป็น แน่นอนหลายคนน่ารู้จักดีกุ้งเคฟิชนะครับ ไซส์เล็กเลยนะ จะบอกว่าเมื่อก่อนผมเคยก็เคยเลี้ยงนะกุ้งเคฟิชเฮ้ยอันนี้ เดี๋ยวนะอันนี้ สงสัยผสมพันธุ์นะฮะ ตัวติดกันนี้ผมว่าไม่น่าจะ ลอกคราบนะ เมื่อก่อนผมเคยเลี้ยงนะตอนที่ผมเคยเลี้ยงอ่ะตัวประมาณนี้มั้ง นี่ ตัวนี้ ไปซื้อมาเลี้ยงอยู่ แล้วก็เลี้ยงตัวมันโตได้ประมาณไหนผมจำไม่ได้แล้วแล้วก็ กี่วันก็ได้ตายไปแล้วนะ อันนี้เป็นเคฟิชแฟนซีนะครับมีหลายสีนะอันนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่แค่ไหนอ้อรู้สึกว่าผมจะเคยเลี้ยงตัวไซส์โตขนาดนี้ ขนาดนี้นะครับจากตัวเท่านี้นะเล็กเท่านี้ นี่ ตัวเท่านี้แล้วก็ตายไปนะครับโดยตายโดยไม่ทราบสาเหตุนะฮะ ตอนนี้จะเป็นกุ้งเคฟิชนะครับ ก็ สามารถเป็น สามารถ ตกกุ้งได้นะครับเพราะว่านี่ว่ามีเป็นบ่อตกกุ้งด้วยนะครับก็จะมีเป็นไม้ตกหนึ่งอันนะเหยื่อหนึ่งชิ้น แล้วแก้วนะครับนี่นะ ตามนี้เลย นะครับกับจุดบัวกับจุดบ่อตกกุ้งนะฮะ อันนี้จะเป็น หมูฮิปโปนะมีอยู่สามตัวนะนี่ ไงกำลังคึกเลยนะครับ ไอตัวนี้แต่อย่าออกกล้องอ่ะ นี่นะมีอยู่สามตัว เป็นหนูฮิปโปนะครับ แอบมาร้องด้วย อันนี้เป็น งูนะครับ เป็นจุดถ่ายรูปนะ ก็ถ้าใครถ่ายรูปก็ ห้าสิบบาทนะครับ เอางูคล้องคอได้เลยถ่ายรูปอะไรประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ก็อันนี้ไม่ใช่งูนะ ผมไม่แน่ใจว่านี้มัน ที่ว่าตัวอะไรอ่ะ แต่ผมรู้ว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่งอ่ะ นี่นะ ใครรู้บอกได้นะครับ อันนี้อันนี้ผมไม่ทราบเลยจริงๆ อันนี้ก็เป็นงูนะ มีอยู่สี่ ตู้นะ อาจจะเป็นงูหลามทองนะครับ เหมือนกันนะ ถ้าใครอยากจะ เอาตัวน้องมาถ่ายรูปด้วยก็เสียห้าสิบบาทนะครับ สามารถคล้องคอถ่ายรูปได้เลยนะ นี่ก็เป็นไซส์เล็กนะครับ อันนี้เป็นงูไพทอนนะ มีสอง rate ราคานะครับ ก็คือ rate ห้าสิบกับ rate ยี่สิบนะ มีสอง rate นะครับ ตรงนี้ก็จะมีขายเป็นพวกกรงแล้วก็เป็นบ้านนะครับ ให้ตัว sugar glider อยู่นะฮะ ซึ่งอันนี้นะครับ ผมได้ลองถามตัวคนขายแล้วนะครับ หรือว่าเป็นถามพนักงานเลยนะว่า ตรงกรงนี้นะครับ เขาขายด้วยนะครับ โดยที่ตัวผู้จะอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะฮะ ตัวเมีย เก้าร้อย นะครับสำหรับตัว normal นะ ส่วนตัวข้างล่างนี้ก็ขายเหมือนกันนะครับ ก็ ตัวผู้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวเมียก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนั่นเองนะครับ ใครสนใจก็มาซื้อกันได้ที่นี่นะ ใกล้ๆกันนะครับ นี่ วันนี้ก็เป็นกรงนกนะฮะ ตัวนี้นี่แน่นอนว่าได้รู้จักกันนี่นะ sun conure นะ นก sun conure นะครับ ก็คือว่าตรงนี้จุดที่ว่าเราสามารถเข้าไปข้างในได้นะครับ โดยที่ว่าเอาอาหารไปป้อนนก ภายใน ตู้นี้หรือว่าในกรงนี้นั่นเองนะครับ นกก็จะกระจายอยู่ตามกรงคือกระจายไปทั่วกรงเลยนะ นี่ ที่หลายสายพันธุ์เลยนะครับ ตัวข้างหน้านี่ก็อันแน่ๆนะอ่ะ นี่นะตรงนี้จุกรวมกันนี่คือ sun conure นั่นเองนะครับ sun conure นะ ตรงนู้นนู่นอันนั้นเป็นอ่า นกหงส์หยก นู่นนะไอตัวนั้นนะนกหงส์หยกนะ เรียกฟอฟัดฟอฟัดก็มีแหละ green cheek นะครับมี green cheek แล้วก็มีที่ผมเห็นนะมี โอ้โห แล้วก็มีนกนก cockatiel ก็มีนะนู่น นู่นอันนั้น cockatiel นะ เสียงเจ้ยแจ้วกันเลยทีเดียวนะฮะ นกก็มีอยู่ทั้งที่ประกอบอยู่ตามกรงนะครับตามขอนแล้วก็ นี่นะแล้วก็ตามพื้นนะตามพื้นก็มี นี่ไอ้นี่กอดอยู่ข้างกรงนะฮะนี่แต่รู้จะเห็นใหญ่เลย ข้างๆกันอันนี้เป็นนกแก้วมาคอนะครับมีอยู่สองตัวนะ
โอ้ยง่วงนอนเว้ยเอ้ย
มาเป็นคู่เลยนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าสองตัวนี้นี่เป็น ตัวผู้ตัวเมียหรือเปล่านะหรือว่าเป็นตัวผู้ทั้งคู่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะทุกคน อ่ะไปต่อ อันนี้ก็จะเป็นไก่ซิลกี้นะฮะ ขนฟูฟ่องกันนะ มีตาปะวะ ขนฟูมากเลยนะ ขนฟูมากเลยนะ ไม่รู้ว่าตาอยู่ตรงไหนผมไม่เห็นตานะ แต่คงมีแหละตุ๊กตาแต่เป็นแค่เรามองไม่เห็นนะครับขนเขาเยอะมากเลยนะ ไหนๆก็ไหนกลับมาที่กรงนกกันอีกสักเล็กน้อยนะ นี่ดูครับ นี่ มาเต็มรอตรงนี้เลยนะ นี่มีร้องด้วยแน่ มันจะสนใจกล้องนะเนี่ยดู นี่ฮะ ติดตามพื้นเพียบเลยนะครับ ก็ถ้าใครมีตัวอาหารมาป้อนเหล่านกแก้วทั้งหลายนี้นะครับก็จะ ผมคาดว่าน่าจะเข้ามารุมแน่ๆดูตรงแล้ว แต่พอดีว่าตอนนี้ไม่มีคนเข้าเลยนะครับก็เลยมีแต่นกอยู่ภายใน กรงตัวนี้นั่นเองนะฮะ อันนี้ มาต่อกันนะอันนี้เป็น หนูเจอบัวนะ น่าจะใช่นะ หน้าตาคล้ายจิงโจ้
โอ้ยเราไม่กินโจ้เรากินหนู หนูที่
ขายาวมาก
ยาวเนี่ยไว้กับฟังเสียงระยะไกลๆได้ต่างหากเราเจ้านุช
หางยาวด้วยนะ อันนี้ เอ เรียกว่าอะไรวะ ผมจำชื่อไม่ได้ คืออะไรเอ่ย ใครรู้บอกผมที แต่ไม่ใช่ เจ อาร์ บัวแน่ ผมจำชื่อไม่ได้ ไม่ใช่แฮมสเตอร์ด้วยที่รู้อะ แล้วก็นี่นะ อันนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาขายหรือเปล่านะ หรือว่าเขาเอาแค่มาโชว์เฉยนี่ผมไม่ชัวร์นะ อันนี้เป็น Future Bill นะครับ นี่นะ Future Bill นะครับ ยืนโชว์อยู่ตัวเดียวเลยดู ตื่นก็นอนกันหมดนะครับ นี่ อันนี้ก็นอนนะ นอนกันหมด นู่นก็นอนนะ นี่ยืนอยู่ตัวเดียวเลย นะ แค่ดูมันคึกอยู่ตัวเดียวจริงๆนะเนี่ย อันนี้เป็น sugar glider นะครับ ก็จะมีตัวหนึ่งที่กำลังกินอาหารอยู่นะ นี่ sugar glider นะ น่ารักอยู่นะ มีนอนอยู่ในบ้านด้วยนะครับ ในบ้านก็มีนะ แต่ไม่รู้ว่าในบ้านนี่มีกี่ตัวนะ แต่ดูแลดูแน่นจัง นู่นนะ อบอุ่นกันซะเหลือเกิน
ตัวอะไร
นี่เป็น bush baby นะครับ หน้าอยู่ไหน ออกมาหน้าอยู่ฝั่งนู้น
อันนี้ sugar glider ก็คือไอ้กรงนั้น
นะ bush baby นะฮะ หันหน้ามาหน่อยสิ เอา ให้หน้าอยู่ฝั่งนู้นแฮะ เอาหันหน้าหามาหน้ามาละ
เล่นกันเหรอเล่นกัน เล่นกัน
นี่ โอเคหน้าตานะ อันนี้ก็เป็นลิงมาโมเสกนะครับ นี่นะ ลิงมาโมเสก ตัวจะลายๆนะครับ แต่เป็นชื่อที่มาของลิงมาโมเสกนะ มาโมเสกก็คือนั้นเหลี่ยมๆนะฮะ
อ่ะอี อาจจะอี
อันนี้ก็จะเป็น Nyan cat นะฮะ Nyan cat มีสองตัวนะครับ ฮัลโหล เอาไม่เห็นไม่สนใจเลยเว้ย สงสัยน่าจะเดี๋ยวนั้นดูดู ไม่สนใจเราเลย ดูดูกดอะไรเลยนะ ไม่สนใจเลย เราเราไม่นะ เนี่ยนี่เป็น Nyan cat นะครับ ใกล้ๆกันก็จะเป็น Prairie Dog นะ
ว่าไงนะ
Prairie Dog มีกี่ตัวแล้วเนี่ย อืม ตัวนี้มีสามนะ แล้วก็นู่นอีกสองทุกตัวก็นอนหลับหมดแล้วนะครับ นู่นนะ แล้วก็นี่ก็มีตัวเดียวนะที่ว่ายังไม่นอนนะครับเดี๋ยวดูคึกเหลือเกิน เนี่ยนี่
โอ้ยขาจังเลยโอ้ยขาโอ้ยขาน่ะ
ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปพาเที่ยวงาน Guardian of the forest Exotic Pet นะครับผม ก็ เป็นไงกันบ้างครับ ชอบคลิปนี้หรือเปล่า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์คลิปกันได้นะฮะ แล้วก็ ถ้าใครอยากมาก็สามารถมาได้นะครับ งานมีถึงวันที่สองกรกฎาคมนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบโมงถึง สามทุ่มครึ่งนะครับ การเดินทางมาก็ถ้าเป็นรถยนต์ก็สามารถปักหมุดมาที่ได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ อ่านั่งรถเมล์มาก็ได้นะครับ รถเมล์ที่จะผ่านก็จะมีเดี๋ยวผมขึ้นไปให้นะว่ามี ที่ไหนไปได้บ้างนะครับ จะลงไว้ให้นะ โอเค ก็ถ้าไงเดี๋ยวคลิปนี้ ก็มีแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปก่อนนะครับสวัสดี